อันดับโลกของนักแบดมินตันไทยที่ติด 100 อันดับแรกของสัปดาห์ที่ 15 ปี 2023 ประกาศณวันที่ 11 เมษายน 2566 ประเภทชายเดี่ยว อันดับที่ 8 วิว กุลวุฒิวิทิตสาร มี 67,039 คะแนน จาก 12 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 80,750 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 221,856.06 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 31 กัน กันตพลหวังเจริญ มี 39,842 คะแนน จาก 16 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 7,550 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 112,018.75 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 34 โอ๊ต สิทธิคมธรรมศิลป์ มี 37,896 คะแนน จาก 19 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 1,250 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 71,707.50 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน ประเภทหญิงเดี่ยว อันดับที่ 8 เม รัชนกอินทนนท์ มี 69,549 คะแนน จาก 15 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 6,320 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 199,452.50 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 10 หมิว พรปวีณ์ช่อชูวงศ์ มี 60,195 คะแนน จาก 19 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 31,705 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 283,618 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 13 ครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ มี 53,834 คะแนน จาก 18 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 11,520 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 329,293.75 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 24 เม สุพนิดาเกตทอง มี 40,739 คะแนน จาก 14 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 16,930 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 84,995.02 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 27 จิ๋ว ลลินรัตน์ชัยวัน มี 40,148 คะแนน จาก 15 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 3,750 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 67,222.62 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 58 พิงค์ พิชมนโอภาสนิพัฒน์มี 23,710 คะแนน จาก 10 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 1,425 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 5,372.50 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 74 แครอท พรพิชชาเชกีวงศ์มี 17,430 คะแนน จาก 11 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 1,130 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 2,168.75 ดอลลาร์สหรัฐตลอดอาชีพนักแบดมินตัน ประเภทชายคู่ อันดับที่ 29 เอ็ม สุภักจองเกาะ คู่กับ สกาย กิตินุพงษ์เกตเรน มี 35,780 คะแนนจาก 15 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 4,101.25 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 36,919.98 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 37 โอ๊ต เฉลิมพลเจริญกิจอมร คู่กับเบน นันทการยอดไพสงฆ์มี 32,950 คะแนนจาก 16 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 986.25 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 6,218.22 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 52 พีม พรัญยูขาวสำอาง คู่กับทีม วรพลทองสง่า มี 23,390 คะแนนจาก 12 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 868.20 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 2,310.07 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 65 อุ่น ธนดลพันพาณิชย์ คู่กับ อเล็ก วชิรวิทย์โสธน มี 24,440 คะแนนจาก 11 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 761.25 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 1,662.66 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 83 พี พิรชัยสุขพันธ์ คู่กับ โอโม ภัคพลธีรรัศกุล มี 14,790 คะแนนจาก 13 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 512.57 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 512.57 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 99 ไอซ์ ศิรวิทย์โสธน คู่กับ เปรม ณัฐพัฒน์ เปล่งขจี มี 12,590 คะแนนจาก 6 รายการแข่งขัน ยังไม่มีเงินรางวัลสำหรับปีนี้ ส่วนตลอดอาชีพของทั้งคู่ทำไป 1,396.02 ดอลลาร์สหรัฐ ประเภทหญิงคู่ อันดับที่ 10 กิฟ จงกลพันธ์ กิติธรากุล คู่กับ วิว รวินดาประจงใจ มี 67,437 คะแนนจาก 18 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 6,358.75 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 245,123.61 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 11 มูนา เบญญาภาเอี่ยมสะอาด คู่กับ อันนา นันทการเอี่ยมสะอาด มี 61,447 คะแนนจาก 19 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 12,982.50 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 1,977.62 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 24 เฟม สุพิศราเพียวสามพราน คู่กับ เอิร์ธ พุธิตาสุภจิรกุล มี 39,800 คะแนนจาก 13 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวมประมาณ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และประมาณ 55,000 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 61 ฟ้า พิชามนพัชรพิสุทธิ์ คู่กับ เดีย นันพัฒน์สุกลัด มี 29,090 คะแนนจาก 12 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 28.20 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 2,843.95 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 77 เกณฑ์ ลักษิกากาลหะ คู่กับ จอมแจม พไทยมาศหมุนวง มี 15,646 คะแนนจาก 8 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 144.99 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 5,040.61 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน ประเภทคู่ผสม อันดับที่ 4 บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ คู่กับ ปอป้อ ทรัพย์สิริแต้รัตนชัย มี 76,390 คะแนนจาก 15 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวม 14,798.75 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และ 624,203.72 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 15 เอ็ม สุภักจอมเกาะ คู่กับ เฟม สุพิศราเพียวสามพราน มี 53,050 คะแนนจาก 16 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวมประมาณ 8,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และประมาณ 60,000 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 47 ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทอง คู่กับ เจน เชิญนิชาสุดใจประภารัตน์ มี 24,840 คะแนนจาก 10 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวมประมาณ 300 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และประมาณ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 69 มิก รัชพล มักสสิธร คู่กับ นั่ง ชาสินีโกริภาพ มี 18,327 คะแนนจาก 9 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวมประมาณ 40 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และประมาณ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 77 ไตเติ้ล รุธนภักดิ์อุบทอง คู่กับ นั่ง ชาสินีโกริภาพ มี 15,070 คะแนนจาก 6 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวมประมาณ 300 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และประมาณ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน อันดับที่ 81 มิก รัชพล มักสสิธร คู่กับเจน เชอนิชาสุดใจประภารัตน์มี 14,010 คะแนนจาก 6 รายการแข่งขัน ทำเงินรางวัลรวมประมาณ 40 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับปีนี้ และประมาณ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐในการจับคู่กันตลอดอาชีพนักแบดมินตัน และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์หรือกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สวัสดีครับ